สวัสดีครับ วันนี้ เล่าเรื่องหลอนจะขอนำเสนอเรื่อง ภาพฉายซ้ำ เรื่องเล่าที่หนึ่งผมเห็นเขาถูกฆ่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาสามสิบปีที่แล้ว เมื่อตอนที่ครอบครัวของผมอพยพไปทำมาหากินอยู่ที่เชียงใหม่ ตอนนั้นที่ดินไม่แพงเท่าไหร่ ไม่มีถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ตัดผ่านเหมือนสมัยนี้ บ้านแต่ละหลังอยู่ห่างกันมาก ไฟฟ้าก็ยังไม่มีใช้ เด็กโตอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีอย่างผม จะไปเที่ยวเล่นที่ไหนก็จะใช้กำลังขาตัวเองเป็นส่วนใหญ่ บ้านสวนสิบห้าไร่ที่พ่อกับแม่ของผมซื้อไว้นั้นเก่าแก่มาก ตัวบ้านทึบทึมอย่างบ้านไม้สักโบราณ เสาแต่ละต้นดำเมี่ยม พื้นกระดานก็แสนจะกว้าง เจ้าของเดิมบอกว่าอายุถึงร้อยปี จริงเท็จแค่ไหนผมก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าสวนลำไยหลังบ้านก็เป็นสวนแบบเก่า ลำไยแต่ละต้นสูงลิบลิ่ว อายุอานามเก่าแก่กว่าผมเกินสิบปี บางต้นอาจจะแก่กว่าหลายรอบด้วยซ้ำ แค่โคนต้นก็โอบไม่รอบแล้ว เวลาแดดจัดถ้าหากเดินเข้าไปจะรู้สึกร่มครึ้ม ราวกับว่ามีใครเอาผ้าใบผืนใหญ่ที่สีเขียวทึบมากางคลุมไว้บนท้องฟ้าเลยทีเดียว โดยเฉพาะจากบ้านกว่าจะเดินไปถึงสวนต้องเดินเลียบป่าช้าเก่าอยู่ช่วงหนึ่งเลย ซึ่งบริเวณนั้นก็มีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่มากพอสมควร ทั้งต้นสัก ต้นนุ่น มะขามป้อม และมะตูมขนาดใหญ่ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีใครที่จะอาศัยสวนเราไปทางผ่านมากนัก หากว่าใกล้พบค่ำ ส่วนตัวผมเองนั้นเดินเสียจนชิน ก็เลยไม่เคยนึกกลัวอะไร แต่แล้ววันหนึ่งในฤดูร้อน ซึ่งเป็นวันหยุดผมไม่ได้ไปเรียนหนังสือ ส่วนพ่อก็ออกไปทำสวนแต่เช้า พอสายหน่อยแม่ก็ใช้ผมเอาปิ่นโตไปให้พ่อ และผมพร้อมด้วยปิ่นโต ซึ่งบรรจุอาหารจนเต็ม และหนังสติ๊กอีกหนึ่งอัน ก็เดินทางออกไปหลังบ้าน เดินไปเรื่อยๆ ตามทางเดินแคบๆที่คุ้นชิน สองข้างทางที่คล้ายป่าโป่ง มีนกบินไปมา บางก็จิกตีกันเอง บางก็ตกใจเสียงฝีเท้าของผม ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรมัน สิ่งที่ผมสนใจก็คือมะขามป้อมและลูกมะตูมสุกๆมากกว่า กะว่าขากลับจะเก็บไปฝากแม่สักหน่อย ทันใดนั้นเองผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าไล่กวดกันมา ตอนนั้นผมยืนอยู่ใกล้ๆต้นนุ่น เสียงตวาดลั่นๆทำให้ผมตาตื่น จับความไม่ได้หรอกว่าเขาพูดอะไรกัน แต่รู้ว่าภาพเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเร็วมาก แม้ว่าจะอยู่ห่างจากจุดที่ผมยืนไปเกือบสิบเมตร แต่ผมก็เห็นได้อย่างชัดเจน เนื่องจากเป็นกลางวันแสกๆภาพที่ผมเห็นคือชายสามคนวิ่งไล่กวดกันมา คนแรกรูปร่างสันทัดผิวค่อนข้างคล้ำ สวมเสื้อเชิ้ตกางเกงขายาวสีดำ ส่วนอีกสองคนข้างหลัง สวมเสื้อยืด กางเกงสีเข้ม คนหนึ่งผอมสูง อีกคนค่อนข้างล่ำ พวกเขาไม่มีท่าทีวี่แววจะมองมาทางผมแต่อย่างใดแม้ว่าผมจะยืนตัวแข็งอยู่ในที่โล่งแจ้งอย่างนั้นคล้ายกับผมเป็นท่อนไม้หรือวัตถุโปร่งใสอะไรสักอย่างที่พวกเขามองไม่เห็น และทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังลั่นขึ้นคนวิ่งนำหน้าสะดุดเฮือกสุดตัวแล้วก็ล้มคว่ำหน้าลงไปแน่นิ่งกับพื้นความรู้สึกบางอย่างของผมบอกว่าเขาตายแล้วผมเห็นเขาถูกยิงตายต่อหน้าต่อตาความตกใจในตอนนั้นไม่รู้ว่าจะเปรียบกับอะไรปิ่นโตที่ผมถือข้างตัวตกลงไปที่พื้นส่วนตัวผมเองนั้นวิ่งเตลิดกลับบ้านอย่างไม่คิดชีวิต พอกลับถึงบ้าน แม่ก็ตกใจที่เด็กโตอย่างผมร้องไห้ไม่หยุด ปากคอสั่นถามอะไรก็ไม่ได้เรื่อง ต้องปลอบกันอยู่นานจนพ่อหิ้วปิ่นโตสกปรกกลับมานั่นแหละจึงจะพูดกันรู้เรื่องพอพ่อได้ยินเหตุการณ์ที่ผมเล่าออกมาก็ขมวดคิ้วแล้วบอกว่าเป็นไปได้ยังไงพ่อสั่นหัวป่าสวนข้างๆเพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่เองว่าเมื่อเช้าวันซืนมีคนไล่ยิงกันตายข้างป่าช้าเหมือนที่แกเล่าไม่มีผิดซึ่งตอนนั้นผมก็ได้ถามพ่อไปว่าแล้ว แล้วเมื่อกี้ พ่อกลับมาไม่เห็นอะไรเลยเหรอ ซึ่งตอนนั้นผมยังปากคอสั่นไม่หาย พ่อจึงตอบผมมาว่าก็ไม่เห็นจะมีอะไรจะมีก็แต่ปิ่นโตที่แกทำหล่นไว้ ผมจึงบอกพ่อไปว่าคนคนตายนะพ่อนอนเหยียดยาวและผมก็ได้ร้องไห้จนแม่ต้องเข้ามาปลอบ หลังจากนั้นผมก็จับไข้ไปโรงเรียนไม่ได้อีกหลายวันมารู้อีกทีว่าแม่เล่าให้เพื่อนบ้านฟังทุกคนยืนยันว่าในตอนที่ผมพบเหตุการณ์นั้นไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเสียงไล่กวดหรือแม้แต่เสียงตวาดใดๆ แต่ก่อนหน้านั้นสองวันมีคนได้ยินเสียงเหล่านี้แล้วก็มีเหตุการณ์ฆ่ากันตายกลางวันแสกๆจริงๆรูปพรรณของคนที่ถูกฆ่าก็ตรงกับที่ผมเห็นไม่มีผิด ซึ่งน่าแปลกที่หลังจากหายไข้ผมก็จำหน้าทั้งสามคนไม่ได้อีกเลยทั้งๆที่ตอนเกิดเหตุนั้นรู้สึกว่าจำได้ติดหูติดตา เหล่าเพื่อนบ้านสรุปกันว่าตัวผมนั้นถูกผีหลอก แต่พอผมสันนิษฐานเพื่อให้ผมได้สบายใจว่านั่นเป็นเพียงเหตุการณ์ในอดีตที่ย้อนกลับมาให้ผมเห็นอีกครั้งเหมือนว่าสถานที่แห่งนั้นได้บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้เอาไว้ แม้ว่าจะเป็นข้อสรุปเพื่อความสบายใจของผม แต่ตัวผมนั้นดันเก็บเอามาคิดในหลายปีต่อมาว่ามันอาจจะจริง ถ้าเปรียบตัวเองเป็นเครื่องรับสัญญาณชนิดหนึ่งและสถานที่แห่งนั้นเป็นเครื่องส่งสัญญาณ ในวันนั้นตัวผมอาจจะอยู่ในสภาพที่จูนตรงกับคลื่นเหล่านั้นพอดีจึงรับภาพสถานที่เหตุการณ์นั้นๆเอาไว้แล้วผลจากการที่รับคลื่นผิดธรรมดาเข้ามานั้นก็ทำให้ผมต้องป่วยไข้ไปหลายวันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวผมก็ยังหาข้อสรุปให้กับตัวเองไม่ได้จนบัดนี้ว่าคลื่นที่ถูกส่งออกมานั้นเกิดจากพลังงานชนิดใด เรื่องเล่าที่สองซากมอเตอร์ไซค์หลายปีมานี้พ่อแม่ผมไปใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุขที่บ้านชายหาดหัวหินโดยมีคนรับใช้อยู่สองคนซึ่งผมมีธุรกิจที่ต้องดูแลบ้านที่กรุงเทพแต่แทบทุกสัปดาห์ผมจะพาภรรยาและลูกสาวเล็กๆสองคนไปหัวหินเป็นประจำ ก่อนสงกรานต์เราไปพบญาติๆที่มากราบขอพรพ่อแม่ผมพอดีวันอาทิตย์นั้นแทนที่ผมจะออกจากหัวหินในเวลาบ่ายสามโมงตามปกติเรากลับคุยกันเพลินต่อเวลาไปเกือบสามทุ่มโดยไม่รู้ตัวถ้าไม่ติดประชุมตัวผมนั้นอาจจะค้างคืนที่นี่ไปแล้วก็ได้ เวลาขับรถทางไกลน้องเฟิร์นลูกสาวคนโตชอบนั่งข้างหน้ากับผมส่วนเฟรมน้องคนเล็กก็จะมีกองหมอนและผ้าห่มนอนตักแม่อยู่ด้านหลัง คืนนั้นพอขึ้นรถเด็กๆก็ง่วงและหลับไปอย่างรวดเร็วสองข้างทางที่มืดสนิทไม่มีวิวทุ่งหญ้าและภูเขาให้ดูนี่ครับเราเดินทางผ่านเพชรบุรีโดยไม่ได้แวะซื้อขนมที่ไหนพอถึงวังมะนาวก็ขึ้นบายพาสกับทางสมุทรสาครเส้นทางสายนี้น่ากลัวไม่ใช่เล่นเพราะมืดและไม่มีไฟข้างถนนถ้ามีใครข้ามหรือมีรถวิ่งกลับตัดหน้าละก็ เราจะเห็นแค่เงาวูบวาบเท่านั้น เพื่อนๆหลายคนเล่าว่าเวลาดึกๆบางคนจะถูกปล้นก็มีต้องระวังให้มากๆตัวผมนั้นขับมาเรื่อยๆน้องเฟิร์นก็ลืมตาขึ้นมาคุยเช่นเดียวกับเฟรมที่ลุกขึ้นมานั่งเล่นเหมือนจะพากันตาสว่างไปเสียแล้ว รถขึ้นสะพานข้ามแม่กลองตลอดถนนเกือบจะมีแต่รถเราคันเดียวเท่านั้นพอมองลงสะพานน้องเฟิร์นก็ชี้มือไปข้างหน้าแล้วถามว่าพวกเขามองดูอะไรกันผมเหลือบมองไปก็เห็นเงาของฝูงชนจำนวนมากยืนรวมกลุ่มกันอยู่ข้างถนน คงมีอุบัติเหตุมั้งแม่ของเฟิร์นเชงเง้อตัวมองแสดงว่าเธอก็มองเห็นด้วยเหมือนกัน ทันใดนั้นเองแสงไฟรถเราก็ส่องจ้าไปกระทบมอเตอร์ไซค์ที่ล้มบิดเบี้ยวอยู่เกือบกลางถนนบ่งบอกว่าคนขับคงจะไม่รอดแน่ๆอย่างเบาๆก็สาหัสดีนะครับที่ผมเป็นคนขับรถไม่เร็วมากจึงหักหลบได้ทัน และพอดีกับเราทุกคนเห็นรถเราก็ได้เห็นศพต้องเป็นศพที่เพิ่งสิ้นลมหายใจหยกๆแน่ๆเป็นผู้ชายอายุราวสามสิบตัวไม่สูงมากนักมีรูปร่างที่ลำนุ่งกางเกงสีดำสวมเสื้อลายทางสีน้ำเงินที่เห็นชัดเพราะแสงไฟหน้ารถเราส่องสว่างพอดี เขานอนตัวบิดกลางอย่างน่ากลัวคือส่วนศีรษะไปถึงเอวอยู่ในท่าหงายส่วนเอวลงไปทั้งท่อนล่างกลับนอนคว่ำเลือดไหลนองทั้งถนนในตาเลือกลานเบิกโพงบ่งบอกถึงความเจ็บปวดแสนสาหัสก่อนจะสิ้นใจ ส่วนตัวผมนั้นคิดว่าคนกลุ่มใหญ่นั้นมามุงดูเหตุการณ์นี้นั่นเองแต่พอเข้าไปใกล้กลับปรากฏว่า ไม่มีใครสักคนครับ พวกเราพ่อแม่ลูกนั่งเงียบกริบเหมือนถูกสาปกลายเป็นใบ้บือ เหมือนไม่มีปากและลิ้นไปตามๆกัน เหลือบมองกระจกหลังมีรถตู้คันหนึ่งแล่นตามมาห่างๆ ไฟจากรถตู้ทำให้เราเห็นชัดว่าบนถนนไม่มีทั้งมอเตอร์ไซค์และศพที่เราเพิ่งเห็นมาเมื่อกี่วินาทีนี้เอง ถนนว่างเปล่าโล่งสะอาดตลอดทั้งทางเลยครับ เฟรมร้องเรียกแม่เสียงสั่น แล้วซุกเข้ากอดแม่แน่น ส่วนตัวผมนั้นหนาวเยือกไปทั้งตัว ส่วนเฟิร์นนั้นนั่งตัวแข็ง ภรรยาเอาผ้าห่มผืนเล็กอ้อมมาห่มให้ลูกสาว โดยไม่ยอมพูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว อึดใจนั้นเอง ผมเห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งแซงขึ้นมา ทางด้านซ้ายคือด้านที่น้องเฟิร์นนั่ง ซึ่งคนขี่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อก เขานุ่งกางเกงสีดำ เสื้อลายทางสีน้ำเงิน เฟิร์นคลางเบาๆ ขณะที่มอเตอร์ไซค์นั้นพุ่งแซงหายไปในความมืด เมื่อกลับถึงบ้านเกือบตีหนึ่ง เราให้ลูกๆมานอนบนเตียงระหว่างเราสองคน แล้วพยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นว่า มันคงไม่ใช่ผีหรอก แต่อาจจะเป็นคลื่นพลังงานที่ยังคงค้างอยู่ เหมือนเราอัดเทปเอาไว้นั่นแหละ ที่พวกเรามองเห็นก็เหมือนกับภาพที่ฉายซ้ำนั่นแหละ ลูกๆคงไม่เข้าใจหรอก ผมกับภรรยาต้องแสดงความมั่นคง ไม่หวาดกลัวอะไร ลูกๆจะได้หายอาการขวัญเสียครับ แต่สำหรับตัวเองน่ะยอมรับว่าขนหัวลุกไปเลย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องหลอนๆแบบนี้ หากใครชอบก็เชิญกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามช่องว่ากันว่าไปด้วยนะครับ แล้วถ้าหากมีเรื่องผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ